พี่เนี่ยมีความผูกพันกับโรงเรียนราชินี โรงเรียนราชินีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนของเจ้าเนาะ
ค่ะ
พี่สาวของพี่ทุกคนน่ะเรียนอยู่ที่โรงเรียนราชินีคือจริงๆพี่เนี่ยลูกคนเดียวของแม่นะแต่ตอนนี้คุณพ่อเนี่ยจะมีภรรยาเยอะ
ค่ะ
ทางภรรยาแรกๆเนี่ยเขาก็จะมีลูกเยอะใช่ไหม
ค่ะ
พี่ก็มีความผูกพันเข้าไปช่วยงานในโรงเรียนราชินี
ค่ะ
แล้วก็เอาพี่ ปุ๊อัญชลีตอนนั้นแล้วก็ตอนนั้นเขาหนึ่งเดียวคนนี้นะเขาดังมากก็เอาไปทำคอนเสิร์ตในนั้นให้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเก๋ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความผูกพันก็จะรู้จักกับคุณครูนู่นนี่นั่นต่างๆนานานั่นแหละ แต่วันหนึ่งอ่ะ มันมีการแบบมีคนโพสต์มาแล้วก็มีเด็กนักเรียนโรงเรียนราชินีอ่ะยืนอยู่ตรงระเบียงอ่ะ แล้วก็ ทำสัญลักษณ์ชูนิ้วขึ้นมา แล้วก็ฉีก ใบที่คุณครู เอาไปให้ ผู้ปกครองเซ็นว่าจะไม่มีการก่อม็อบในโรงเรียน
อา
ฉีกและเผาลงไปในสนาม ในรูปนั้นมีคอมเมนต์ด่ายาวมากอันนี้เป็นของ เฟซไอ้เฟซของคนอื่นนะ
ค่ะ
พี่ก็เข้าไปอ่านพอดี กูก็เลยด่าด้วยแต่วิธีด่าของดิฉันเนี่ยก็จะให้มันถึงพริกถึงขิง
อืม อาแซ่บไปเลย
คือให้มันถึงพริกให้มันชัดเจนเพราะฉันก็รับไม่ได้อะเรื่องแบบนี้เธอเข้าใจคำนี้ไหม
ค่ะ
แต่ต้องสถาบัน นู่นนี่นั่นต่างๆนานาอ้าวถ้าสมมุติว่าเธออะแอนตี้เรื่องสถาบัน แล้วเธอเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ทำไมแล้วเธอมาทำแบบนี้แล้วมาดูตัวฉันรับไม่ได้ฉันรับไม่ได้ฉันต้องด่าฉันรับไม่ได้ฉันด่าแล้วก็มาถามบอกว่า
ก็เลยรับไม่ได้ ค่ะ
ขอโทษไหมอยากขอโทษไหมอีพวกคอมเมนต์อะไรด้วยขอโทษทำไมเธอสิก็ต้องขอโทษเพราะเธอเป็นคนเริ่มต้นทำแบบนี้ได้ยังไงถูกป่ะ
ค่ะ
เนี่ยเริ่มขึ้นดังนั้นฉันเนี่ยก็ต้องปกป้อง
อืม
อย่างนี้ไม่ได้แต่ในลักษณะรุนแรงและชัดเจน
อืม